สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 28 พฤศจิกายน จบไปแล้วครับ คู่สุดท้ายวูฟแฮมตันแล้วก็ฟูลแลมนะวูฟแฮมตันออกไปเยือนฟูลแลมแพ้ไป 3-2 นะครับ คู่นี้ไม่ได้มีผลอะไรกับข้างบนตารางนะครับ พวก top 10 ถึง top 15 เนี่ย 15 ลำดับไม่มีผลใดๆมากอะไรประมาณนี้ เพราะว่าแต้มยังห่างกันอยู่ ระหว่างกลุ่มท้ายตารางแล้วก็กลุ่มข้างบน ก็การชนะของฟูลแลมเนี่ยจะทำให้เนี่ยอยู่ที่ลำดับ 14 แล้วก็วูฟแฮมตันยังอยู่ที่ลำดับที่ 12 ดังนั้นเราจะหลังจากคลิปนี้เราก็จะมาโฟกัสไอตัว UCL นะครับ เดี๋ยวฟาดแข้งวันคืนวันอังคารดึกๆนู่นนะเที่ยงคืนครึ่งเป็นต้นไป เที่ยงคืน 45 เป็นต้นไป ส่วนคลิปนี้ก็เดี๋ยวอัปเดตสรุปตารางของนัดที่ 13 ทั้งหมด ไว้รออาทิตย์หน้าก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปทำงานด้วยความสุขนะครับ สวัสดีครับ